อ่ะดูวิดีโอนี้ฟังนะว่าเด็กคนนี้พูดอะไรนุ๊เออนั่นแหละโบดนั่นแหละโบสต,ตอนเล็กๆ Dad could be chill, be chill. ใช่เหรอชิ่วเหรอ

No. Mm. Stop, Stop. My dad. <laughs>